แล้วโอ้โหหนักมากสมมุติเขาบอกว่าเขาจะเรียกผมว่า
น่ารักจริงๆน่ารักจริง
บา บาบุยอะไรวะ บาอะไรนะ
ๆบาย
บาอะไรนะ
เรียกว่าอะไร
ก็ที่หนูบอกว่าหนูขอเรียกคำว่าเรียกพี่ว่าบาอะไรนะ
เป่าเป้
บาเบ
เป่าเป้ เป่าเป้
เป่าเป้เขาบอกว่าขอเรียกผมว่าเป่าเป้ได้ไหม ผมก็เดาว่าเป่าเป้เนี่ยมันแปลว่า baby ภาษาจีนถูกป่ะ เคยมีกิ๊กเป็นคนจีนใช่ไหมฮะ เคยคบคนจีนเหรอถึงรู้อ้าวกูโดนอีก
เป่าเป้แปลว่า ไม่ใช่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 
โดนอีก
baby นิกกี้ทุกคนอันนั้นสาลี่เรียกว่า baby ตรงตรงหนูไม่พูดนะเรียนมาก
รู้อะไรไม่ได้ผมรู้อะไรไม่ได้ สมมุติเขาเปิดอะไรมาแล้วผมแบบผมรู้อะแล้วผมพูดถูกอะโดนอีก
ต้องเรียกว่า เป่าเป้ เพราะหนูชอบนักร้องน่าจะเป็นคนฮ่องกงชื่อว่า Karen ซีซี่มั้งเดา แล้วหนูก็เปิดให้พี่นิกกี้พี่นิกกี้เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ หนูก็เลยบอกแล้วหนูก็ได้ยินเขาเพลง ทำนองอันแรก มันพูดว่า เป่าเป้หนูก็โอ้แล้วพี่นิกกี้ว่าเป่าเป้ดีกว่าเป่าเป้ เป่าเป้แปลว่าอะไรตอบเขา อ๋อหนูพูดคนเดียวอยู่นะคะทุกคน ตอบเขาไปเร็ว
FC เขาตอบแล้ว
ไม่ฉันถามเธอค่ะ
FC เขาเขียนแล้วเนี่ยเป๋าปี้เนี่ย
ไม่ใช่ เป่า เป่าเป้ อ๋อเพลง Hard to Say ใช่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  ชอบ ชอบ